สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพามาชมการทำขนมเบื้องกันนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนก็ชอบทานขนมเบื้องเช่นกันใช่ไหมคะ พ่อค้าเขาก็จะหยอดแป้งลงในกระทะค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเขาก็จะใช้ที่เกลี่ยแป้งนะคะ เกลี่ยไปให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เป็นวงกลมแผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อที่จะสะดวกในการใส่ครีมนะคะ เมื่อเกลี่ยจนเต็มกระทะแล้วนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะหยอดครีมลงไปค่ะคุณผู้ชมคะ สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม หยอดแบบนี้เลยนะคะ ทุกอันเลยค่ะ จนกว่าจะเต็มกระทะเลยนะคะ นี่นะคะก็จะค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด ดูก็เพลินยิ่งนักค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ เมื่อหยอดลงไปสักครู่แล้วเขาก็จะทิ้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะใช้เกรียงค่ะคุณผู้ชม ใช้เกรียงตักเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เกรียง ตักพับครึ่งค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า แป้งที่ใช้ทำขนมเบื้องนี้ทำมาจากอะไรบ้าง ก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งถั่วเขียวแล้วก็เกลือค่ะคุณผู้ชม จากนั้นก็ยังผสมด้วยไข่ไก่นะคะ น้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ ค่อยๆผสมกันแล้วก็ใส่น้ำปูนใสไปด้วยนะคะ นี่นะคะมีเขาเรียกว่า หน้าหรือไส้ดีอะคุณผู้ชมมีเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้ง ฝอยทองด้วยนะคะ ที่ครีมที่เห็นอยู่นี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นครีมขนมเบื้องซึ่งทำมาจากไข่ขาวแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็แบะแซแล้วก็เกลือค่ะ คุณผู้ชมคะผสมกันใส่เครื่องตีแป้งเลยค่ะ ก็จะได้เป็นครีมขนมเบื้องแบบนี้เลยนะคะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกล่องกล่องละห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชม ประดับประดาด้วยเขาเรียกอะไรเยลลี่หรือว่าอะไร สวยงามน่ารับประทานมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะขนมเบื้องค่ะ